คุณผู้ชมคะผลไม้นะคะไม่จำเป็นต้องทานสดอย่างเดียวเท่านั้นค่ะแต่ผลไม้แปรรูปนะคะก็อร่อยไม่แพ้กันเลยแถมยังมีให้เลือกหลายรูปแบบเลยนะคะวันนี้ค่ะแพมติดใจซองนี้มากๆเลยอยากจะไปตามหานะคะแหล่งผลิตค่ะอยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าเขาอยู่ที่ไหนพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปตามหาพร้อมกันเลยค่ะ เจอแล้วค่ะนี่ที่มาของความอร่อยค่ะ ทุกคนคะวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยค่ะที่แพมนะคะจะพาทุกคนนะคะมาเรียนรู้เรื่องราวของการเพิ่มมูลค่าผลไม้นะคะด้วยการแปรรูปค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติค่ะจากมือหนึ่งเลยค่ะในด้านการทำธุรกิจแปรรูปผลไม้นะคะคุณพี่วิสุทธ์ค่ะผู้ก่อตั้งบริษัทจันทบุรีโกลบอลฟู้ดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ยินมาว่าพี่วิสุทธ์เนี่ยอยู่ในวงการแปรรูปผลไม้มานานแล้วกี่ปีแล้วคะ
ประมาณใกล้ๆยี่สิบห้าปีครับ
โอ้โหยาวนานมากนะคะจันทบุรีโกลบอลฟู้ดเนี่ยเราแปรรูปผลไม้อะไรบ้างคะ
ก็ทำผลไม้ทุกอย่างที่มีวัตถุดิบในประเทศไทย เอ่อ เราเริ่มต้นจากการทำทุเรียน สมัยเราเริ่มต้นเนี่ยทุเรียนมันราคาตกต่ำมาก แล้วก็เลยคิดจะหาทางดูดซับผลผลิตออกไปจากตลาดเนาะ
ค่ะ
พยายามพัฒนาทุกอย่างในการแปรรูปทุเรียน ก็มาจบที่ตัว Vacuum Freeze Dry เราก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับในการสร้างตลาดแล้วก็สร้างความยอมรับในตลาดก็ก็อยู่ได้ทุกวันทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ หนูเห็นว่ามี frozen ด้วย
ไอ้ธุรกิจแช่แข็งเราเริ่มต้นจากตลาดญี่ปุ่นทำมะม่วงแช่แข็งเข้าญี่ปุ่น พอทำมะม่วงเสร็จมันเลยก็เลยพอมีเครื่องมือเสร็จก็ลองทำทุเรียน ลองทำมังคุด ลองทำสับปะรดทำไปมาก็เลยทำทุกอย่าง
Product ที่พี่วิสุทธ์นำมาใช้อะค่ะก็คือผลผลิตจากจังหวัดจันทบุรีเลยหรือว่ามีจังหวัดใกล้เคียงด้วยคะ
จุดมุ่งหมายเริ่มต้นของธุรกิจแปรรูปผลไม้ก็คือเริ่มจากทุเรียน ซึ่งก็มองผลผลิตในพื้นที่จันทบุรีเป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของทุเรียนเนี่ยจันทบุรีเองก็สมัยก่อนเนี่ยระบบการจัดเก็บเราอาจจะไม่ไม่พร้อมขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ห้องเย็นเก็บสต็อกสินค้าเราอาจจะไม่พอ เราก็จำเป็นต้องซื้อวัตถุดิบป้อนทั้งปีนะครับ ก็มีการไปซื้อใช้ผลผลิตทางภาคใต้
อื
ด้วยนะครับ
ม
สินค้าตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นมะม่วงเนี่ยเราก็อาศัยทางจังหวัดสระแก้วเป็นหลักประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ว้าว
แล้วก็ที่เหลือก็ไปทางพิษณุโลก ไปทางประจวบคีรีขันธ์หรือนครราชสีมา
ธุรกิจของการแปรรูปผลไม้เนี่ยมันมีอยู่เยอะเลยนะคะในตลาดตอนนี้ แต่เสน่ห์อะไรที่ทำให้แบรนด์ของพี่วิสุทธ์นะคะ เติบโตแล้วก็ขายส่งออกได้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวอย่างนี้คะ
เทรนด์ของคนรุ่นใหม่ของตลาดในอนาคตเนี่ยต้องมีความปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติไอ้การปรุงแต่งด้วยรสชาติเติมน้ำตาลเติมสารกันเสียกันบูดเนี่ยอนาคตมันคงจะไม่ใช่ยุคของมัน
อ๋อ
นะครับแล้วเราก็เลยเริ่มต้นด้วย vacuum freeze dry ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ว่าไม่มีการเติมสารเคมีใดๆเข้าไปในระบบ
อืม
นะครับทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
วัตถุดิบมาอย่างไรก็ไปอย่างนั้นสินค้าทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้นะครับแค่เอาน้ำออกอย่างเดียวจากเนื้อเยื่อของตัวสินค้า
อืม ค่ะ
ทุกอย่างจะยังอยู่ในสภาพเดิมทั้งสีรสชาติกลิ่นเหมือนเดิม
ก็หลายคนคิดว่าอาหารแปรรูปจะไม่ปลอดภัยนะคะ แต่ว่าในบางสินค้าอย่างสินค้าของที่นี่ก็คือการันตีเรื่องของความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ความอร่อยด้วยใช่ไหมคะ
ครับอันนั้นเป็นหัวใจหลักของเราเลยนะครับที่เราเติบโตมาทุกวันนี้เพราะว่าผู้บริโภคลูกค้ามีความเชื่อมั่นในจันทบุรีโกลบอลฟู้ดนะครับว่าเรื่องของคุณภาพเชื่อถือได้
ค่ะ ค่ะ
ความปลอดภัยในอาหารดีถ้าผลิตภัณฑ์ที่ดีจากประเทศไทยเนี่ย ซี จี เอฟ
นี
ยืนหนึ่งมาตลอ่ดครับ
คุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดว่าไปบางประเทศนะคะ ถ้าได้เจอสินค้าตัวนี้ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีจำหน่ายหลายจุดมาก แหล่งขายที่ตอนนี้ส่งไปอยู่มีประเทศอะไรบ้างคะ
ตลาดหลักของเรานะครับก็เป็นสหรัฐอเมริกา
ค่ะ โอ้
จีนญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียนิวซีแลนด์เยอรมัน
ถ้าใครทำเรื่องของอาหารส่งออกจะทราบได้เลยนะคะว่าการส่งไปแต่ละประเทศนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย อย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีกฎกติกาค่อนข้างสูงเลยอืม
ครับ สหรัฐอเมริกาตอนนี้บางเรื่องเข้มข้นกว่าของญี่ปุ่นอีกนะครับอันนั้นหมายความว่าถ้าเราจะยืนอยู่ในธุรกิจอาหารระหว่างประเทศเนี่ยคิดว่าเรื่องมาตรฐานของสินค้าเนี่ยน่าจะเป็นระดับต้นๆนะครับ
ค่ะ อืม และหนูขอถามต่อเลย
ครับ
product ไหนที่ถูกใจลูกค้ามากที่สุด
ถ้าทางทางเอเชียอย่างจีนเนี่ยทุเรียนอาจจะนำอันดับต้นๆนะครับหรือถ้าไปทางญี่ปุ่นเกาหลีมะม่วงอาจจะขึ้นอันดับต้นๆนะครับอันนี้ไปทางทวีปอเมริกาหรือทางออสเตรเลียเนี่ยพวกมังคุดพวกสับปะรดพวกกล้วยทุเรียนก็พอไปได้นะครับอันนี้ก็จะขึ้นสูงกว่ามันแล้วแต่ตลาด
ค่ะ ค่ะ ขึ้นอยู่ความแตกต่าง อ่า
หากว่าก็ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเราจะได้ไม่มีความเสี่ยงอยู่กับตลาดใดตลาดหนึ่งอันนี้เราก็สามารถจะ
ค่ะ เกิดความสมดุล อ่ะผลไม้อันนี้ไปประเทศนี้อันนี้ไปประเทศนั้น
ครับ ใช่ครับ ครับจะได้ทำได้หลายๆอย่างมันจะได้ช่วยเหลือสังคมได้หลายด้วยครับ
ค่ะ เกษตรกรได้ด้วยนะคะ
ตลาดน้ำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้
อันนี้ก็เป็นลักษณะของทุเรียนแช่แข็งที่แกะแยกเปลือกออกไปแล้ว แล้วก็ไปแช่แข็งนะครับ
ค่ะ
เก็บสต็อกไว้สำหรับรอตัวกระบวนการ
อืม
vacuum freeze dry ต่อไปนะครับ
ค่ะ อันนี้คือเอ่อที่เป็น frozen ใช่ไหมคะ หนูสงสัยค่ะ ถ้าเกิดว่าแกะทุเรียนมาแล้วแล้วเราเอาไปแช่ฟรีซตู้เย็นแล้วบ้างนะคะ มันจะได้แบบนี้ไหมคะ
ถ้าดูภายนอกก็ใกล้เคียงครับแต่ว่าตัว
ค่ะ
texture มันมันจะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าตู้เย็นในบ้านเราเนี่ยแค่มันเหมาะกับการเอาสินค้าที่ผ่านกระบวนการแช่แข็งจากโรงงานหรือมาแล้วมาเก็บรักษา
อื
ไว้เฉยๆไม่ให้มันเสียเสียหายนะครับ
ม ค่ะค่ะ
ไม่ใช่มันไม่ได้ออกแบบไว้สำหรับทำสินค้าแช่แข็ง
ค่ะ
นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เทคโนโลยีของที่ทางโรงงานเนี่ย มันก็จะทำให้ texture ใกล้เคียงแบบสดมากที่สุดใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ อันนี้คือเป็นวิธีของการแช่แข็งที่ทำให้คุณสมบัติของเนื้อเยื่อข้างในเนี่ยใกล้เคียงธรรมชาติ หลังจากที่เราเอาออกมา
อืม
defrost ให้มันอุณหภูมิเหมาะกับการบริโภคก็ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่ใกล้เคียง
โอ้น่าลองมากค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลองชิมเลยนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
นี่ ได้เวลาชิมแล้วค่ะ เราจะเอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ มันก็จะไม่เหมือนกับที่เราเห็นนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดู อืม อร่อย เหมือนไอศครีมค่ะ
ลูกค้าหลายท่านก็บอกมันเหมือนกับกินไอศครีม
ค่ะ ใช่
ธรรมชาติเลย
ใช่ค่ะแต่
มันเป็นคุณสมบัติพิเศษของทุเรียนจริงๆ
ไอศครีมอะมันอาจจะเหมือนกับมีความหวานอะไรบางอย่างที่เพิ่มเข้ามา แต่อันเนี้ยมันเป็นหวานธรรมชาติแบบทุเรียนเลย
ใช่ครับ เพราะว่าไอศครีมยังต้องเติมน้ำตาล เติมไขมัน เติมนมสด
อากาศร้อนๆบ้านเราแบบนี้
นะครับ
ได้กินอะไรเย็นๆแบบนี้ แล้วก็เป็นผลไม้ที่หลายๆคนชอบแพมว่ามันฟินมากเลยนะคะเนี่ย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกจริงๆค่ะ และแพมก็เลือกที่จะกินต่อค่ะ
พาณิชย์พารวยพาณิชย์พารวย ตลาดพารวย พาณิชย์พารวย
พี่พิสุทธิ์คะขอถามต่อเลยค่ะ ในเรื่องของคนที่สนใจอยากจะมาทำธุรกิจ สินค้าแปรรูปผลไม้แปรรูปแบบนี้ สามารถขอคำแนะนำจากที่นี่ได้ไหมคะ
ก็ด้วยความยินดีครับ
และก็ขอถามเคล็ดลับหน่อยค่ะว่าอะไรคือหัวใจและก็สิ่งสำคัญในการที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนี้คะ
คือเราต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจสู่เป้าหมายนะครับเชื่อมั่นตัวเองว่าต้องทำในสิ่งที่ดี
ค่ะ
ทำสินค้าที่ดีนะครับ แล้วถึงเวลาตลาดก็จะยอมรับเองนะครับ
ค่ะ ลูกค้าก็จะได้ทานสินค้าที่มีคุณภาพในเกรดที่พรีเมียมแล้วก็ดีต่อสุขภาพ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ เอาล่ะ หนูขอให้พี่วิสุทธ์ช่วยฝากสินค้าฝาก product แล้วก็ฝากตัวบริษัทได้ไหมคะ
ถ้าสนใจอยากจะสั่งซื้อสินค้าจากทางจันทบุรี Global Food นะครับ ก็สามารถจะติดต่อมาที่ทาง โรงงานได้โดยตรงนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายคอยดูแลครับ ซึ่งปกติสินค้านี้จะเป็นสินค้าเพื่อการส่งออกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะรับไปจำหน่ายหรือไปทำตลาดที่ไหนก็มาติดต่อกันได้นะครับ ก็ยินดีครับ
วัน อ่าเห็นไหมคะว่าแบรนด์เนี่ยเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติขนาดนี้นะคะ แล้วคนไทยล่ะคะ ไม่ลองได้ยังไงคะ วันนี้ก็อยากจะบอกว่าสินค้าแปรรูปนะคะ ผลไม้แปรรูปก็อร่อยไม่แพ้ผลไม้สดเลยค่ะ ลองเปิดใจกันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่วิสุทธ์มากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติร่วมมาพูดคุยในรายการนะคะ ขอบคุณคะ
ครับ สวัสดีค่รับ
เอาให้หมด เอาให้หมด นี่ค่ะ หมดนี่ไปเลย มาถึงแหล่งผลิตทั้งทีนะคะ จะมาอุดหนุนซองเดียวไม่ได้ค่ะ วันนี้ก็เลยเหมายกลังเลยค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ แพมจะพามาช็อปผลไม้เกรดพรีเมียมค่ะ ในงาน Thai Food Festival นะคะ สองพันยี่สิบสี่ by เอ็ม โอ ซี ค่ะ และที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะของช่องวันที่ตึกแกรมมี่ค่ะ อืมมาช็อปแล้วอาจจะได้เจอศิลปินดาราที่ชอบด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปอุดหนุนซื้อผลไม้เกรดพรีเมียมกันเลยดีกว่าค่ะ ไป เดินขึ้นบันไดมานะคะ เลี้ยวขวามาปุ๊บจะเจอนี่เลยค่ะ สัญลักษณ์แบบนี้สีเหลืองแบบนี้นะคะ Thai Food Festival สองพันยี่สิบสี่ by เอ็ม โอ ซี ค่ะ มาถึงแล้วก็เดินมาช็อปมังคุดได้เลยนะคะ เพราะว่ามังคุดคุณภาพราคาดีๆ รอคุณอยู่ค่ะ มา หกสิบ บาทโอ้ลูกนี้ก็น่ากิน ลูกนี้ก็น่ากิน และลูกโตมากค่ะทุกคน ย้ำนะคะ สวยๆ ลูกโตๆแบบนี้ ราคากิโลละ หกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เอ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นมือใหม่ที่กำลังจะเลือกมังคุดทานเองเนี่ย เราจะเลือกแบบไหนนะ เพราะว่าสังเกตเห็นมีสีแบบนี้ด้วย และมีเปลือกแบบนี้ด้วย อืม แบบไหนถึงจะอร่อยโดนใจ เดี๋ยวเราไปถามผู้รู้กันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ และสำหรับใครที่อยากรับประทานมังคุดนะครับ ผมแนะนำเลยที่งาน Thai Food Festival นะครับ ถ้าเกิดว่ามาที่งานนี้แล้วอยากรับประทานมังคุดนะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำนะครับ และสำหรับวิธีการเลือกมังคุดนะครับ มังคุดที่มีลักษณะสีดำลูกสวยๆแบบนี้ เป็นมังคุดที่พร้อมทานเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากทานมังคุดที่มีลักษณะอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ ให้เป็นมังคุดที่มีลักษณะสีแดงแบบนี้ ถ้าเกิดว่าอยากให้สุกพอดีพอดีต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นลูกไหนที่งานนี้นะครับ รับรองได้เลยว่าคุณภาพดีราคาน่าซื้อแน่นอนครับผม
แหมบอกแล้วนะคะว่างานนี้เขาฮอตจริงๆ ดูสิคะ เมื่อกี้แอบไปเดินเล่นแป๊บเดียวกลับมานะคะ ถุงมังคุดถูกจองกันเยอะมากเลยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้มังคุดที่น่าทานแบบนี้ในราคาที่จับต้องได้กิโลละ หกสิบ บาทต้องมานะคะ การเดินทางไม่ยากเลยนะคะ สามารถมารถสาธารณะนะคะ เอ็ม อาร์ ที ก็ได้หรือว่าจะมารถยนต์ส่วนตัวก็ได้นะคะ อย่าช้านะ มีถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมเท่านั้นสำหรับจุดนี้ช่องวันที่ตึกแกรมมี่ค่ะ อืม โอ้โห หุยนี่เขาซื้อไปหลายกิโลเลยนะเนี่ย ถุงนี้ประมาณกี่กิโลคะเนี่ย สี่กิโล เฮ้ย เราจะยอมไม่ได้ วันนี้เราจะเอากลับบ้าน สิบ กิโล อันนี้กี่กิโลแล้ว ลองชั่งให้พี่ได้ไหมนะอะ ไปไปอ่ะยังไม่พอเติมเติมเติม โอ้ยยังไม่ครบนะคะ ยังไม่ครบ อุ้ยสนุกค่ะ สนุกอยู่คนเดียวเลยตอนนี้ อุ้ยครบแล้วครบแล้ว ครบแล้วแถมหน่อยแถมหน่อย มังคุดค่ะ มังคุด มังคุดสวยๆเลยค่ะ
มังคุดครับมังคุดไหมครับสวยๆเลยครับ
วิโทรศัพท์มาแป๊บหนึ่งนะคะ อะไรนะ เอา ยี่สิบ กิโล แบ่งเป็นถุงละ สอง กิโล สิบ ถุง โอเคค่ะ จัดให้พี่หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
อ่า ช่วยขายก่อนนะ อ่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ดีนะคะ อ่ะ มาซื้อกันได้นะคะ เห็นไหมคะว่าฮอตมาก ยี่สิบ กิโลแล้วอะทุกคน ใครนะคะที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ ตอนนี้ขับรถมาได้เลยค่ะ ถึง หกโมงเย็นนะคะ
มังคุดนะคะ เกษตรกรคนไทยปลูกอร่อยมากค่ะทุกคนยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนเกษตรกรคนไทยนะคะค่ะถ้าใครนะคะอยากชิมมังคุดอร่อยๆนะคะ จากเกษตรกรชาวไทยเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ มาซื้อกับกรมการค้าภายในจากกระทรวงพาณิชย์นะคะ ทุกคนมังคุดอร่อยมาก confirm เลยสี่โลเนี่ยจุกๆเน้นๆค่ะ
พาณิชย์พารวย
มังคุดอร่อยมากค่ะ
พาณิชย์พารวย
เห็นสัญลักษณ์แบบนี้ที่ด้านหลังแพมนะคะ Thai Fruit Festival สองพันยี่สิบสี่ by เอ็ม โอ ซี อย่าลืมค่ะ เข้ามาอุดหนุนกันได้นะคะ เพราะงานนี้เขามีผลไม้คุณภาพไว้รอทุกคนอยู่แล้วค่ะ สำหรับใครที่สะดวกนะคะ ในวันที่ หนึ่งถึงห้า กรกฎาคมนี้มากันได้เลยค่ะ ที่ช่องวันตึกแกรมมี่นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครเป็นคอทุเรียนอยากจะซื้อทุเรียนด้วยแล้วก็มังคุดด้วยนะคะ ยังสามารถไปได้ที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ค่ะ หรือว่าช่อง Top News ก็ได้นะคะ ในเวลา แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลย ส่วนใครนะคะที่สะดวกในวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ ยังสามารถมากันได้ที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ความอร่อยผลไม้ดีๆ จากทางภาคใต้รอคุณอยู่นะคะ และมาอุดหนุนกันนะคะ เพราะว่าเกษตรกรไทยจะได้มีกำลังใจในการพัฒนาผลผลิตที่มีคุณภาพแบบนี้ให้ทุกคนได้รับประทานค่ะ